เขามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ เขามีแบบนี้ด้วยเหรออุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> วาย วายใครเนี่ยใครเนี่ย
เป็นแจ๊สชวนชื่นที่พยายามร้องเรียน
เขามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะฮะ ฮะ ป้ายตรงหัวมันหน่อยป้ายตรงหัวมันหน่อยมันดื้อ ป้ายตรงหัวมันหน่อยมันดื้อ ป้ายตรงหัวมันหน่อยมันนะเกิน เก็บภาพไว้นะคะเดี๋ยวจะไปฝังจะไปทำทำบุญยกเจ้าฟ้าแล้วแล้วแล้ว โอเคโอเคโอเคภาพสวยภาพสวยภาพสวยโอเคโอเค
เข้าตา